สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้มาแจ้งข่าวนะคะสำหรับชาวสวนยางส่งออกปรับตัว รับกับโลกเปลี่ยนก่อนเสียตลาดนะคะ มาฟังรายละเอียดพร้อมกันว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะสำหรับหนึ่งของโลกในปี หกห้า นะคะ มีผลผลิต สี่จุดแปด ล้านตัน สัดส่วน สามสิบสาม ของผลผลิตยางโลกเลยนะคะ และก็เป็นผู้ออกยาง ส่งออกยาง และก็ผลิตภัณฑ์อันดับสองของโลกรองจากจีนค่ะ แต่สินค้ายางพาราของไทยกำลังจะเผชิญความท้าทายรอบด้านนะคะ ทั้งปัญหาภูมิรัฐศาสตร์ที่โลกแบกขั้ว และก็ประเทศต่างๆพึ่งพาตนเองได้มากขึ้น ขณะที่สหรัฐนะคะสามารถพัฒนายางธรรมชาติจากพืชทางเลือกก็อย่างเช่นวายูลี ซึ่งไม่มีโปรตีนที่ก่อให้เกิดภูมิแพ้ เหมาะสำหรับผลิตถุงมือทางการแพทย์ ถุงยางรวมถึงแดนดิไลน์นะคะ ที่สกัดยางจากแดนดิไลน์ ไม่ก่อให้เกิดมลพิษด้วย หากยางธรรมชาติจากพืชทางเลือกอื่น ทดแทนยางพาราได้ดี และมีความคุ้มค่าคุ้มค่าด้านต้นทุน อาจจะส่งผลกระทบต่อการส่งออกยางพาราของประเทศไทยในอนาคตได้ค่ะ ซึ่งนอกจากนี้นะคะ ยางพาราไทยยังต้องเผชิญกับการรักษาสิ่งแวดล้อม ที่ผู้ผลิตต้องลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก อนุรักษ์ธรรมชาติ และก็ดูแลสวัสดิการคนงาน และชุมชนตามความต้องการของผู้บริโภค อีกทั้งแนวโน้มการปกป้องคุ้มครองสิ่งแวดล้อมนะคะ ยังส่งผลให้มีการเพิ่มการใช้ยางรีไซเคิลด้วย ลดการใช้ยางบริสุทธิ์ที่ต้องใช้น้ำนะคะ ปริมาณมาก เพื่อที่จะชะล้างสิ่งสกปรกนะคะ และก็หากไม่ได้รับการจัดการอย่างถูกวิธีน้ำเสีย ก็จะส่งผลกระทบต่อชุมชนและสิ่งแวดล้อม ซึ่งหลายบริษัทพัฒนาสินค้าจากยางรีไซเคิลกันมากนะคะ ช่วงนี้ก็อย่างเช่น ไนกี้นะคะ บิสโตน เป็นต้นนะคะ อันนี้ก็คือต้องมีการปรับตัวนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่มีการส่งออก คือต่างชาติต่างประเทศ หันมาใช้พืชจากธรรมชาติเป็นพืชทางเลือกของประเทศไทยยางพาราไทยอาจจะมีการส่งออกน้อยนั่นเองนะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆที่เข้ามารับชมแล้วก็รับฟังค่ะ